พ่อนา ใน วาสนา ชีวิตเกิดมา มนมอง ต้องหาพ่อแม่ มาเหลียวแลมองชีวิตมนมองโดนหมิ่น นี่นะครับ อกลูกผู้ชาย ไม่มีใครใคร เห็นค่า เราอยากจะเด่น เป็นดอกฟ้า กับเป็นดอกหญ้า ดอกดิน
เรา อยู่ห่างความเจริญ นอกเขตดำเนินพัฒนา ไม่มีสุข สา รา ไม่มี ไฟฟ้า ท้องถิ่น ไม่มียวดยานผ่านถนน จึงไม่มีผล เงินพัน ไม่มี เจ้าพ่อ อันธพาลไม่มีศาล ตัดสิน ไม่มีตำแหน่ง แย่งกันนั่ง ไม่มี คนกลาง นั่งกิน
สิบนิ้วน้อยๆหนูขอพนม กราบท่านผู้ชมหญิงชาย หนูยังเป็นเด็ก พระเอกใหม่ ขอเพียงแรงใจ จากท่าน ขอเพียงแรงใจ อ่อนๆให้รักน้ำพร ยาวนาน
ลิเกน้อง ตัวใส่นะครับ
สวัสดีครับครับสวัสดี สนุกนะพี่ที่ได้มา ทั้งคุณนายมึงตบหาแม่มึงเหรอ ทั้ง คุณนายคุณนา ทุกท่านที่ได้มา ทุกเซ
การโทษ
และข ไว้พอ ให้อยากจะรู้ทั่ว แล้วถ้าหญิง มีผัว เล็ก
กระโถนไหมมึง นั่นเลขเครือจังเลยเกียร์งานเยอะนะมึงอะ แล้วเมื่อกี้กูเห็นมึงลำนะมึงเรียกมึงฝักมือเรียกใครวะเกม
เรียกไม่ยก
มันเรียกไม่ยก
เรียกไม่ยก
รอแล้วมีมายังอ่ะ
มา
มาแล้วเหรอ
แต่ยังไม่ถึง
โอ้โห อ๋อมาแต่ยังไม่ถึง พักนี้กูเห็นมึงดังเรื่อยเลยว่ะเห็นออกรายการจ้อจี้อะไรใช่ปะใช่ปะออกรายการอ่ะถามจริงเลยถ้าเกิดมึงดังดังไม่ดีดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยมึงจะออกจากสอนรามไหม
หนูออกตั้งแต่เพียงแรกแล้วครับพี่บาส
มึงออกแต่เปี้ยงแรกเลยไอเด็กเนรคุณ สาธุขอให้แม่มึงมีผัวใหม่เลย
ไอ้บ้า
มึงด่าใครเนี่ย
ด่าพี่บาส
กูไม่คุยมึงแล้ว
ข้าพเจ้าเองให้นามว่าเสน่ห์ เป็นคนบ้านนอก มีเพื่อนชื่อว่าสนองเป็นคนคนถือเพลงดาบให้กับชาวบ้าน
พวกเราก็มีหน้าที่ปกครองหมู่บ้าน
อยู่หน้าหมู่บ้าน
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า
ถูกต้อง
ดูแลรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านแห่งนี้
ใช่เวลาว่างๆเราก็ฝึกซ้อม
เฮ้ย ใครเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนี่ ออกมาคุยกูหน่อยสิวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกไปดูดิใครมาขายน้ำปลาหน้าหมู่บ้านวะ
ไม่ใช่พี่
ไม่แปลก
เร็ว
อย่างนี้เดี๋ยวกูออกไปดูก่อน
ใครวะ
อ่ะพี่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีเฮ้ย
อ่ะ
จะบอกว่ามึงหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย
ผมไม่ใช่หัวหน้าหมู่บ้านครับแล้วพี่เป็นใครครับ
โอ้ กูว่าไม่ใช่แน่มึงดูแต่งตัวดิ
อ่ะ มึงกล้าแต่งอย่างกูไหมล่ะ
กูอายว่ะ
มาทำอะไรเนี่ยพวกกูพวกหัวมาเนี่ย
นี่ เป็นคนในเมือง
ว่าคนในเมืองเขาแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
เออ
คนในเมืองเขาเตี้ยอย่างนี้ทุกคนไหมพี่
เนี่ย ไม่ทุกคนหรอกเห็นเฉพาะกูนี่แหละ นี่วันนี้ที่มาเนี่ยจะมาขอค้นหมู่บ้านหน่อย
คุณหมู่บ้าน
เออ
เฮ้ยพี่จะมาค้นหมู่บ้านผมไม่ได้หรอกหมู่บ้านผมไม่มีผิดสิ่งผิดกฎหมายแล้ว
มึงฟังกูก่อนมึงฟังให้ดี
อย่าจับไหล่กูไม่ชอบคนจับไหล่
มึงฟังกูดีๆนะกูน่ะมาขอค้นหมู่บ้านหาคนที่ชื่อวัชรบดินทร์น่ะ ได้ไหม
ชัดเจนมากกลิ่นมึงเนี่ย มาตามหาใครนะ
คนที่ชื่อวัชรบดินทร์
วัชรบดินทร์
เออ เป็นไร
คนในเมืองปากเหม็นนะเว้ย เฮ้ย
ว่ายังไงพี่
มันบอกมาตามหาคนชื่อวัชรบดินทร์ในหมู่บ้านมีไหม
วัชรบดี ไม่รู้จักนะพี่เอาอย่างนี้ดีกว่า
รู้จักไหม
ให้น้องไปเคลียร์
อย่างนี้เดี๋ยวให้เอ้ยอย่างนี้พี่ผมไม่รู้จักหรอกครับคนที่ชื่อวัชรบดินทร์เนี่ยเดี๋ยวคุยกับน้องผมดีกว่า
ไหน ไหนอะ
เราจะคุยมันเลยดิ
ไหนวะเขามาคุย อ้าว
มึงมาหาแม่มึงเหรอ
มึงโดนแล้ว
กูออกมาด่าแม่กูก็แล้วนี่มึงเล่นลิ้นกับกูเหรอ
กูไม่ได้เล่นลิ้นถ้าเล่นลิ้นต้องเล่นแบบนี้ ลูก
เล่นเก่งติดพ่อเลย
เฮ้ยมึงพาน้องไปดิ
ถอยมา พี่รูปหล่อ เมื่อนี้ผมพูดกันดีๆว่าคนในหมู่บ้านไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร จู่ๆพี่ถือมีดถือไม้จะเข้าไปในหมู่บ้าน พี่คิดว่าผมไม่มีมือมีเท้าอยู่หรือพี่
เฮ้ย พูดอย่างนี้แล้วมึงไม่ให้กูเข้าคนหมู่บ้าน ถ้าหากไม่ให้แล้วก็มือควงไป
เข้ามา
เฮ้ย
และแล้วการต่อสู้เกิดขึ้นไม่ไหวเลยไปแล้ว เอา สำหรับพี่น้องที่มาจากอยุธยาครับคืนวันที่7แสดงที่วัดม่วงหวานครับไม่ไกลจากบ้านของสอนรามครับ คืนวันที่7ครับพี่น้อง
โอ้ เย้
และศิลปินภาพของเมื่อวานนี้หลวงปู่ทวดสายเอเชียนะครับ
โอ้ เย้ เย้อยู่เว้ย
พบคืนสองคืน
เจ้า โอ้เย้ เงี้ยวอันนี้หนีแล้วครับเชื่อ